สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านนะครับผม กระผมนายธนาวุฒิยาวิปา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ครับผม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐานและรายวิชาประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โดยใช้นักเรียนกลุ่มตัวอย่างในการบันทึกวิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งจำนวน สามสิบ คน เป็นห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมครับผม สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ จากการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ในการวิเคราะห์ปัญหาในด้านการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบัน พบว่าครูส่วนใหญ่เน้นการสอนแบบบรรยายตามเนื้อหาในหนังสือเรียน ขาดเทคนิคและวิธีการสอนในรูปแบบใหม่ๆ ไม่ให้ความสำคัญกับสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่กล้าคิด ไม่กล้าลงมือปฏิบัติ หรือฝึกแก้ปัญหาในห้องเรียน ผู้เรียนไม่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ เกิดความเบื่อหน่ายที่จะต้องเรียนรู้และท่องจำเนื้อหาวิชาที่หลากหลายหมวดสาขาและเนื้อหาบางอย่างไม่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และประกอบกับเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดแพร่ รวมถึงเหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ และก็ชุมชนของนักเรียนในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมส่งผลให้เกิดความเสียหายทางด้านชีวิต ทรัพย์สินเศรษฐกิจ และก็สิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดแพร่อย่างกว้างขวาง จากสภาพปัญหาดังกล่าว จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กระผมได้คิดริเริ่มที่จะพัฒนาทักษะด้านการคิด การสร้างความรู้ด้วยตนเองให้กับผู้เรียนนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐาน จึงได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องเรียนรู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการเรียนรู้ Thinking School ผ่านเครื่องมือสอนคิด เค ดับเบิลยู แอล ซึ่งเป็นแนวคิดการสอนคิดตามแนวทางของ King School ประเทศนิวซีแลนด์ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนำมาปรับใช้จนประสบความสำเร็จ ในการสอนเรื่องการสอนคิด และกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญาของเซมัวปาเปิด นักการศึกษาที่สถาบัน เอ็ม ไอ ที ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นนะครับได้ด้วยตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติผ่านสื่อหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำกระตุ้น หรืออำนวยความสะดวกให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียนนะครับ ส่งผลให้นักเรียนสามารถกล้าคิดกล้าแสดงออก และก็ปฏิบัตินะครับ โดยใช้กระบวนการกลุ่มนะครับ สมาชิกในกลุ่มสามารถคิดแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ รวมถึงสามารถสร้างองค์ความรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เรียนและก็ผู้สอน ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้ที่ท่านคณะกรรมการได้รับชมนั้น เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการเรียนรู้ Thinking School ผ่านเครื่องมือสอนคิด เค ดับเบิลยู แอล โดยมี สี่ ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับผม ขั้นที่ หนึ่ง ขั้น Do Now ขั้นนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนนะครับ โดยครูผู้สอนใช้สื่อเกมปริศนาทายภาพภัยพิบัติ และวิดีทัศน์เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติใกล้ตัวอุทกภัย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ซึ่งครูผู้สอนได้เป็นผู้ถ่ายทำด้วยตนเอง เพื่อเป็นการเชื่อมโยงความรู้และก็สร้างความสนใจให้ผู้เรียนนะครับ เกิดความสนใจที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปครับผม ขั้นตอนที่สอง ขั้น Propose ในขั้นตอนนี้นะครับ ครูผู้สอนก็จะแจ้งนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบ เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดเป้าหมายนะครับ ในการเรียนรู้ของตนเองนะครับ ให้สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ครูผู้สอนได้กำหนดไว้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่สาม ขั้น Work Mode นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเรียนรู้นะครับ โดยนักเรียนก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็นทั้งหมด หก กลุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะได้รับหัวข้อภัยพิบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ และนักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะร่วมกันทำใบกิจกรรม เค ดับเบิลยู แอล ดังนี้ครับผม ขั้นที่หนึ่ง ขั้น K What I know นะครับ สิ่งที่ฉันรู้ ในขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะช่วยกันสำรวจความรู้เดิมของตนเองนะครับ ถึงสิ่งที่รู้มาแล้วเกี่ยวกับภัยพิบัติตามหัวข้อที่ได้รับ และบันทึกนะครับ สิ่งที่ตนเองรู้มาแล้วนะครับ ในใบกิจกรรมหัวข้อ K นะครับ สิ่งที่ฉันรู้ และครูก็จะขออาสาสมัครสองกลุ่มนะครับ ออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หน้าชั้นเรียนนะครับ ขั้นที่สอง ขั้น W What I want to know สิ่งที่ฉันอยากจะรู้นะครับในขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะช่วยกันคิดนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามนะครับ ถึงสิ่งที่ตนเองอยากจะรู้เกี่ยวกับภัยพิบัตินะครับ ในหัวข้อของกลุ่มตนเองนะครับ โดยครูก็จะมีบทบาทเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือนะครับ แนะนำแล้วก็อาจจะมีการยกตัวอย่างนะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถตั้งคำถามได้นะครับ นักเรียนก็จะบันทึกคำถามของตนเองนะครับ ในใบกิจกรรมหัวข้อ W นะครับ สิ่งที่ฉันอยากจะรู้และตัวแทนนะครับ อาสาสมัครสองกลุ่มก็จะออกไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้หน้าชั้นเรียนนะครับ เพื่อเป็นการให้นักเรียนกลุ่มอื่นๆได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ขั้นที่สาม ขั้น L What I learn นะครับ ขั้นนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ฉันได้จากการเรียนรู้นะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็ จะศึกษาค้นคว้านะครับข้อมูลต่างๆ เพื่อตอบคำถามจากคำถามในช่อง W ที่กลุ่มตนเองได้ตั้งไว้นะครับ อาจจะเป็นศึกษาผ่านใบความรู้นะครับ จากเว็บไซต์ครูผู้สอน หนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษานะครับ หรือแหล่งเรียนรู้สารสนเทศอื่นๆ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยครูก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับ โทรศัพท์อะไรต่างๆได้นะครับ เพื่อหาคำตอบของตนเองนะครับ โดยนักเรียนก็จะบันทึกคำตอบของตนเองนะครับ ลงในใบกิจกรรมหัวข้อ L สิ่งที่ฉันได้จากการเรียนรู้ครับผม และหลังจากที่นักเรียนบันทึกคำตอบเสร็จนะครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะออกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังหน้าชั้นเรียนนะครับ โดยครูก็จะมีหน้าที่ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมในหัวข้อภัยพิบัติต่างๆเนาะแล้วก็ นักเรียนแต่ละคนนะครับ ก็จะทำใบกิจกรรมเดี่ยวเรื่อง เรียนรู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับ เฉลยร่วมกัน แล้วก็ตรวจนะครับ แล้วก็ประเมินผลคำตอบของตนเองนะครับ เพื่อสามารถที่จะ รู้นะครับผลการเรียนรู้ของตนเอง แล้วก็ปรับปรุงการเรียนรู้ของตนเองได้อย่างถูกต้องนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นที่สี่ reflective thinking นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการสะท้อนความคิดนะครับ ที่ได้รับจากการเรียนรู้นะครับ โดยตัวแทนนักเรียนแต่ละกลุ่มก็จะสะท้อนความคิดถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ในชั่วโมงนี้ และครูยังมอบหมายให้นักเรียนทุกคนนะครับ ไปสะท้อนความคิดเพิ่มเติมนะครับ หลังจากเลิกเรียนผ่านช่องทาง Google Form นะครับอ่าแล้วก็ครูก็มอบภาระงานกลุ่มนะครับ โดยให้นักเรียนแต่ละกลุ่มจัดทำโปสเตอร์ผลงานเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับ โดยนำใบกิจกรรม เค ดับเบิลยู แอล ที่ได้ทำในห้องเรียนไปปรับปรุงนะครับ แก้ไขข้อผิดพลาด และก็นำไปจัดทำผลงานนะครับ และหลังจากทำผลงานเสร็จปุ๊บ ครูก็จะให้นักเรียนทุกคนในกลุ่มนะครับ ร่วมเผยแพร่ผลงานตนเองนะครับ ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook นะครับ Instagram TikTok ต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอความรู้นะครับ เกี่ยวกับภัยพิบัติต่อไปนะครับผมและนี่ก็เป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ โดยกระบวนการเรียนรู้ Thinking School ผ่านเครื่องมือสอนคิด เค ดับเบิลยู แอล นะครับ เรื่องเรียนรู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติครับผม ซึ่งจากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ ผู้เรียนสามารถบรรลุนะครับตามจุดประสงค์ที่ได้ตั้งไว้นะครับ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยนะครับ ผู้เรียนสามารถนะครับใช้กระบวนการคิด เพื่อเชื่อมโยงความรู้นะครับ สามารถสร้างองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นได้ด้วยตนเองนะครับ สามารถคิดหรือตอบคำถามในสิ่งที่ตนเองเคยรู้แล้วผ่านขั้น K นะครับ สิ่งที่ฉันรู้ สามารถตั้งคำถามหรือข้อสงสัยต่างๆ ผ่านกระบวนการขั้น W นะครับสิ่งที่ฉันอยากจะรู้และนำไปสู่การเรียนรู้เพื่อค้นหาคำตอบนะครับในขั้น L เนาะสิ่งที่ฉันได้จากการเรียนรู้นะครับโดยครูผู้สอนเนี่ยก็จะมีบทบาทนะครับเป็นผู้แนะนำกระตุ้นนะครับหรืออำนวยความสะดวกนะครับให้กำลังใจนะครับส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ย เกิดความสนใจในการเรียนรู้นะครับกล้าคิดกล้าแสดงออกนะครับเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เรียนและผู้สอนนะครับมีการใช้กระบวนการกลุ่มในการร่วมกันนะครับแก้ไขปัญหาหาคำตอบและก็สร้างสรรค์นวัตกรรมโปสเตอร์ผลงานเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับแล้วก็สามารถเผยแพร่ความรู้นะครับของตนเองผ่านสื่อออนไลน์นะครับสื่อสาธารณะต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะครับ จากนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้รับชมและรับฟังครับผมขอบคุณครับ